สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้ เราไม่ได้ใส่บาตรพระใช่ไหมคุณลุงแดง เพราะว่าฝนตก
อ่า และอย่างวัดหนองหมูก็มีศพ มี
พระท่านสายวัดบ้านค่ายก็ไม่ได้เดินบิณฑบาต
เดินใส่บาตรอ่า ไม่เดินอ่า
แล้วก็วัดหนองข้าวหมูก็มีงานศพที่วัด แล้วเราก็เตรียมภัตตาหารมาแล้ว นี่ นี่ <coughs> ป้าตากับคุณลุงแดงจะไป ตลาดสตาร์ไปซื้อปลากระพง
อ่า ไปทางสายวัดหนองตะแบก
เอ่อ ก็เดี๋ยวเจอพระ ถ้า ถ้า ถ้าเจอพระ แล้วก็จะใส่บาตร
อ่า
ใน ในภัตตาหารของป้าตาทุกวันเนี่ย ป้าตาจะใส่บาตรพระสองรูป แล้วก็ถวายภัตตาหารพระก็วันนี้ก็มีหลวงตาฝน พระตีโรงสีข้าวที่ท่านทั้งสองรูปนะอาพาธ แล้วก็ท่านพระครู
แล้วก็ ท่านพระครู
ท่านพระครูก็เปรียบเสมือนหนึ่ง เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่ป้าตากับคุณลุงแดง ให้ความเคารพ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นที่ป้าตากับคุณลุงแดงให้ความเคารพ บางรูปท่านก็อยู่ไกล เกินไปที่เราจะ จะไปมาหาสู่หรือได้ทำบุญอย่างนี้ แต่ทุกครั้งเราก็น้อมจิตใช่ไหมคุณลุง
ใช่
น้อมจิตระลึกถึงนึกถึงคิดถึงพูดถึงกล่าวถึง
ระลึกถึงนึกถึง
ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง มีสุขภาพได้เผยแผ่ ธรรมะอันเป็นที่จรมใจให้กับญาติโยมทั้งหลาย ธรรมะอันเป็นที่แจ้ง ให้ เมื่อก่อนป้าตาชอบใช้คำว่าคนบาปอย่างฉัน กับหลวงพ่อจรัญจำได้ไหม
อืม
ที่เขียนจดหมายน้อยว่า บัดนี้ข้าพเจ้าคนบาป ได้สำนึกผิด ในการกระทำ ที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็มีครูบาชีพอีกนะ ที่เราได้ที่ท่านก็ชี้แนวว่า ถ้าเรายังผูกใจเจ็บกับผู้ใด เราจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต อันนั้นน่ะ ให้เราขอขมาลาโทษโดยมีท่านเป็นสักขีพยานนะ
อ่า
เราก็เลยบอกว่า เออ ตั้งแต่นั้นมาเราไม่ได้มีความรู้สึกผูกใจเจ็บกับใครเลย เราไม่ได้ พูดถึงเขา หรือคิดถึงเขาแล้วเรามีความอาฆาตพยาบาทในจิตอีกเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ย คำว่าครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็จะชี้ ชี้ทางนำจิตของเราอ่ะ ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้พ้นจากอกุศล เดี๋ยวป้าตาให้ดูเส้นทางกันนะคะ เส้นนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะ เมื่อกี้เราก็ผ่านวัดหนองตะแบกมานะคะ ผ่านบ้าน
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่
บ้านคุณหนึ่งเราผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้คุณลุงจะพาเข้าทางไหน แต่เราไปวิ่งสายนี้แหละดี เพราะว่าสายนี้รถน้อย เนี่ยซ้ายมือก็ที่ที่ทำการอบต.ตะขัน เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นระยอง ชากอไผ่ เห็นไหมคะ อุปสรรคในชีวิต ถ้าเราคิดว่ามันเป็นอุปสรรค เราจะไม่ก้าว ไม่กล้า ไม่กล้าเดินข้ามมันไปอะ แต่ถ้าเรามีความแบบ เขาเรียกว่า เราต้องผ่านมันไปให้ได้ เราต้องให้กำลังใจกับตัวเราเองอย่างเงี้ย วิกฤตทั้งหลายมันมีโอกาส เราก็เลยบอกว่าเออเนี่ย เราอย่าเป็นข้ออ้าง คนเราส่วนใหญ่ที่ท้อแท้และท้อถอยเนี่ย เพราะเราชอบอ้างว่าเรา ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คนนี้โชคชะตา เราก็ไปโทษสิ่งพวกนี้ แต่ถ้าเราให้เรารู้ว่า ไม่มีอุปสรรคใดหรอก ที่เราจะไม่สามารถผ่านไปได้ ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะ คุณแดงเห็นนกไหม ดูนกสิเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแห่งการทำถนนใช่ไหม ลอก ลอกอะไรนะ แถวแถวบ้านป้าตาก็จะลอกท่อด้วยนะ
เพื่อทำท่อ
ผักตบชวาพวกนี้เพราะว่ามันเป็น
สิ่งกีดขวางทางน้ำ
อืม ไปตลาดสตาร์ทำไม ไปซื้อปลา เพราะว่าตลาดสตาร์เป็น เป็นแหล่งตลาด ตลาดใหญ่ที่ขายทุกอย่างนะ
แล้วก็ทำปลาให้เสร็จ
หมูเห็ดเป็ดไก่ปลา แล้วก็มีผลไม้ เดี๋ยวก็ให้คุณลุงแดงไปดูผลไม้ด้วย ผลไม้ก็ต้องไป เพราะที่ที่สตาร์เขาจะมีผลไม้หลาก หลากหลาย ทำปลาเสร็จแล้วคุณลุงแดงจะ ที่นั่นเขาทำปลาให้เราใช่ไหม พรุ่งนี้ก็เป็นวันพ่อแล้วนะคะ วันที่พ่อ พระบาทสมเด็จพ่อหลวงของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สวรรคต ตรงนี้เขาก็เรียกว่าสี่แยกตะขัน ถ้าขวามือก็เข้าไปที่วัดตะขันนะคะ ก็จะมี หลวงพ่อพา แล้วก็ ซ้ายมือก็วัดสามัคคีคุณาวาส วัดพังงา เด็กนักเรียน รู้สึกจะปิดเทอมกันแล้วนะ
อ่า
เมื่อกี้ผ่านโรงเรียนชุมชนวัดหนองคอกหมูก็
อีกแล้วไม่มีเด็กเรียนแล้ว
เอ่อ ไม่มี ไม่เห็นนักเรียน แหม ใส่กางเกงสีขาวหน้าหนาว เอ้ย หน้าฝนนี่ต้องระวังเลยเนาะ มันดีด
พวกพยาบาลนะ
อืม เวลาที่เรา หลบมอรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันก็จะไปเหยียบไอ้ตะปุ่ม ใช่ไหม
ใช่
ที่อยู่ข้าง
ที่อยู่ข้างถนน
ที่อยู่กลางถนนน่ะ มันก็จะกระเทือนปุบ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 เลยแหละ สี่แยกอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสี่แยกบ้านดอนนะคุณนะ
ใช่
ซ้ายมือเรานี่ก็จะไป วัดบ้านดอน อันนี้ก็ไปออกเส้น
หนองบัว
หนองบัว
ก็คอย
อันนี้เขาก็วางท่อกัน รถก็จะติดหน่อยนะ ช่วงตอนเย็นน่ะ
อยู่วางท่อน้ำ
อืม ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลศรีระยองนะคะ ตรงไปนั่นก็จะเป็นโรงเรียนตากสิน แล้วเกิดถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านแรง ไปเส้นสุขุมวิทเก่านะคะ ใช่ไหม
แม่
ที่เรา
ยึดใหม่
เอ่อ ไป ทาน้ำมัน
ค่าน้ำมันนะ
ทางเส้นสุขุมวิท
สายสาม
สายสามสิบหก
ถ้ามันดำดีแท้
เธอ ตดออกมาเป็นควันดำเลยนะ ดูสิ
น้ำแข็งเนี่ยที่พวกชอบขับไง
อืม ใช่ อันนี้ถ้าตรงไปเราก็จะผ่านเซ็นทรัล อ่า ผ่านสี่แยกก่อกอยก่อน แล้วก็เป็นเซ็นทรัล แล้วก็เป็นแมคโคร เส้นนี้นะคะ เมื่อวานที่ไต้หวันมีแผ่นดินไหวนะ สูงสุดคือ ห้าจุดแปด ลิตร แล้วก็ในไทเปแค่สอง ก็แค่รู้สึก
ขยับขยับ
อืม
แผ่นดินก็เมื่อยไงพลิกตัว
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราถึงสตาร์แล้วเราก็จะปิดคลิปกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารเช้านะ จริงๆแล้วอาหารเช้าเนี่ยถ้าเราเลือกทานดีๆ อย่าง อย่าง อย่างน้องอิ่มเนี่ยเขาจะเลือกทานอาหารเช้ากับอาหารกลางวัน เพราะเขาจะมาทานตอนช่วงสาย สายใช่ไหม ถ้าทานอาหารเช้ากับอาหารกลางวันเนี่ยเป็นมื้อเดียว เพราะว่าเธอเข้าเรียนตอนบ่าย กลางคืนเธอก็จะนอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะ ทำ
กันบ้าง
ทำการบ้านด้วย โอ้ วันนี้ถนนสายนี้โล่งเชียว ปกติแล้วจะไม่โล่งนะ เนี่ยป่านนี้ครูหนึ่งอะถึงโรงเรียนแล้วนะ
ปิดเทอมก็ไปอ่ะที่ดู
ปิดเทอมก็ต้องไปนะ อาจจะไปสายก็ได้ อาจจะไปสายแต่ก็ต้องไป เพราะว่าหน้าที่ของครูไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวแล้วนะ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้
ไปไหนไม่ได้
เอ่อ
standby ทำงาน
ต้องทำงาน โอ้ เยอะแยะ
สมัยก่อนปิดเทอมนี่ครูไปเลย
ก็สลับกันหยุดไง เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีงาน งานเอกสารงานต่างๆ เอาเป็นว่าทุกวันนี้คนต้องทำงาน ทำงานมากขึ้น
เดี๋ยว
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสี่แยกอะไร คุณลุงแดงเรียกสี่แยกตรงนี้ว่าสี่แยก หมวกกันน็อก มีตำรวจนะคะ มีมีมี
น้ำ เขากันน้ำเงินตัวน้ำท่วม
มี มีตำรวจ แต่ตำรวจไม่ได้มาทำอะไรนะ ตำรวจมา
สูบน้ำ
ดู มา มาดูแล
น้ำท่วมการจราจร
การจราจรแล้วก็ เอ่อ อันนั้นเขาเรียกอะไร รถ รถของอะไร รถเทศบาลใช่ไหม
เทศบาล
มาดูด มาดูดน้ำ เพราะตรงนี้เป็นแอ่ง ตรงนี้คุณลุงแดงเรียกสี่แยกหมวกกันน็อกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็นสี่แยกเอ่อ
เข้าไปไหนแล้วไม่รู้หมอนอก
เก่ง เก่งเก่งคณิต
อย่างนี้
แล้วก็ขวามือก็จะเป็นร้านวันเนี่ยตรงเนี้ยฝนตกหนักๆเนี่ยจะเป็นรถเล็กจะผ่านไม่ได้เลยเพราะมันจะเป็นแอ่ง
น้ำท่วม
เราก็เลยใช้โอกาสตรงนี้นะคะ บอกทุกคนว่าถ้าใช้ชอบชอบดูการใช้ชีวิตประจำวันของป้าตากับคุณลุงแดง อย่าลืมกด กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอ ให้ท่านทั้งหลายอุดหนุนสินค้าที่ป้าตาบอกบอกไว้เนี่ย ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกเพียว ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์ สเปรย์พ่นปากกระชายขาวโอเคเคลียร์ สบู่สมุนไพรบัวชมพู วิตามินซี และแม้แต่มิสซิสว้าวที่กระจัดคราบเขม่าที่ติดเตาแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อของเส้นทางบุญของฉัน มีสีดำสีขาว แล้วก็มีอะไรอีกนะคุณแดง เอ่อ แก้ว แก้วร้อนนะคะ แล้วก็มีแก้วเย็นสำหรับเก็บความเย็นนะคะ เนี่ยป้าตาก็ ก็มีสินค้าพวกนี้ที่จะสมทบในการทำบุญของป้าตาทุกวัน ถ้าคุณอุดหนุนสินค้าของป้าตาชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็เท่ากับคุณได้ร่วมบุญกับป้าตา ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ